สวัสดีวันจันทร์ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูมั่มจะมาสอนหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนคืออะไร ยกตัวอย่างนะคะคำว่าปลอดภัยก็คือเมื่อเด็กๆไปเล่นหรือไปทำอะไรก็ต้อง ระมัดระวังตนเองก่อนนะลูก ดูนะคะ เห็นไหมคะ เด็ก3คนนี้ กำลังข้าม ถนนที่ตรงไหนคะ เด็กๆก็เคยข้ามแล้วแหละ แต่ก็ต้องรู้ว่าคือ ทางม้าลายใช่ไหมคะ ถ้าเด็กอยากปลอดภัยก็ต้องข้ามถนนตรงทางม้าลายใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้วันจันทร์นะคะ คุณครูมั่มจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ ความปลอดภัยในการเล่นนะลูก ความปลอดภัยในการเล่นก็มีหลายอย่าง เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นกับอุปกรณ์กีฬา การเล่นในที่สาธารณะ เด็กๆต้องเล่นกันดีๆนะคะ และต้องเคารพกฎกติกาด้วยในการเล่น วันนี้คุณครูมั่มก็จะมีภาพมาให้ดู ดูนะคะ เห็นไหม การเล่นแต่ละชนิดมันต้องระวังตนเอง เมื่อไปเล่นกับเพื่อน ในหมู่เยอะๆ ก็ต้องระมัดระวังตนเองใช่ไหมคะ บางทีถ้าเล่นกันแล้วเล่นไม่มีความระมัดระวังก็จะเป็นเหมือนเด็กคนนี้เห็นไหมคะ แขนเป็นยังไงคะ แขนหักหกล้มคนนี้ก็เป็นยังไงคะ ขาก็หักใช่ไหมคะ แล้วมีเด็กบางคนนะลูก รู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อเห็นคุณพ่อคุณแม่เสียบปลั๊กหรืออะไรไว้ เด็กๆไม่ควรนำมากัดเล่นอะไรนะคะ เพราะว่าไฟฟ้ามันเกิดอันตรายได้ แล้วก็มีเห็นปลั๊กก็ไม่ต้องเอาไปเสียบเล่น เพราะว่าเด็กๆยังไม่เข้าใจเรื่อง การเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องเล่นอย่างที่เหมาะสม อย่างเด็กสองคนนี้ไม่ควรเล่นนะคะ เด็กๆไม่ต้องเป็นตัวอย่างนะคะ วันนี้เด็กก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการเล่น ของเด็กๆแล้ว เด็กๆก็ต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ เพราะว่าการเล่น ของเด็กๆในแต่ละครั้ง ต้องเน้นความปลอดภัย และเมื่อเด็กๆปลอดภัยแล้ว ถ้าไปเล่นกับเพื่อน ก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คุณครูมั่มก็ขอฝาก เกี่ยวกับการเล่น ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคารนะคะ คุณครูมั่มจะมาสอนหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องต่อไป ในวันนี้นะคะ คุณครูมั่มก็ จบ เนื้อหาเพียงเท่านี้ลูก